จากเมื่อวานเนี่ยมีขายไหม ไม่วันหนึ่งไม่มีขาย ในครอบครัวก็หายแตกแหลกขาดไป มันอธิบายยาก ถ้าแบบว่าคนคิดละเอียดละอ่อนอาจจะเป็นโรคประสาทไปได้เลย นี่เขาเรียกว่าตายทั้งเป็นไอ้โดยที่ว่าเราไม่ได้ตั้งใจเป็นเพื่อนเนี่ยสุดยอดกว่าเพื่อนเลย สัญญาว่าจะไม่ทิ้งกันนมขวดหนึ่งน้ำแก้วหนึ่งยังไม่มีกล้าไปเยี่ยมผมคำเดียวเลยที่ได้ยินว่าปล่อยมันตายตายไปเถอะคำนี้แหละที่ผมสู้ขึ้นมา เพื่อนแท้กินได้แต่สู้เพื่อนแม่ไม่ได้ แม่เป็นเพื่อนที่ดีกว่า น้ำอะไรจะสู้น้ำนมแม่ได้ พระไหนว่าขังขังสู้พระแม่ไม่ได้ แม่ไม่เคยด่าเราเลยสักคำหนึ่งจะพูดแค่คำเดียวกินข้าวหรือยัง ค้าขายไม่เป็นไม่ใช่สิ่งน่าอายครับ ไอ้สิ่งน่าอายจริงๆคือเราไม่สู้มากกว่า
ไม่น่าเชื่อนะครับว่าวันนี้จะมาถึงจนได้แล้วนะฮะผมเนี่ยได้ไปดูคลิปนะฮะมาจากพี่แบงค์วงแคลสนะครับ ซึ่งก็คือเป็นคลิปที่ผมเนี่ยได้ดูแล้วแล้วก็อยากจะไปพบกับผู้ชายท่านนี้ให้ได้เลยนะฮะก็คือพี่เหล็กเนี่ยคือว่าขาของเขานะฮะ จะไม่มีหนึ่งข้างนะครับแต่ก็เป็นคนที่สู้ชีวิตมากๆเลยนะฮะใส่เป็นขาเทียมแล้วก็ เข็นผักขายเดินขายมา เชื่อไหมครับว่า ผมเนี่ยตามหาเคสเนี่ย3 เดือนเต็มๆแล้วนะครับผมเขาเป็นแขกระดับ VVV VIP เลยนะครับเพราะว่าตามตัวกันยากตรงนี้ไงแล้วตามตัวยากไหมลูกมานี่หน่อยลูก เคสนี้เป็นยังไงบ้างคะสุดสวย
โอเคนี้ตามตัวยากค่ะ เพราะว่า
3 เดือนเลยเหรอครับ
เกือบถึง3 เดือนเลยค่ะ
เพราะว่า
เพราะว่าคุณลุงเนี่ยเขาไม่เล่นโซเชียล หนูก็ต้องไปเจาะแบบว่าเจาะอ่านตามคอมเมนต์ของพี่คลิปพี่แบงค์อะค่ะ ว่าใครเป็นลูกค้าประจำแกมั่ง ก็ไล่ทัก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 จนไปเจอพี่คนหนึ่งชื่อพี่ตุ๊ก พี่ตุ๊กเนี่ยเขาก็ตามให้เราอีกเป็นเดือนอ่ะ ก็จะได้เบอร์คุณลุงอ่ะ
เป็นเดือน
ก็คือคุณลุงเขาเห็นขายไปทั่วพี่ก็คือ
ตามพี่เหล็กเนี่ยโอ้โหยากจริงๆโอเค
ต้องขอบคุณพี่ตุ๊กด้วยนะคะที่หาคอนแทคให้
ใช่กลับงามๆเลยนะครับผมพี่ตุ๊กจ๋าแต่ก่อนนะครับผมที่ผมเนี่ยจะไปหาพี่เหล็กนะฮะก็ต้องพกความมั่นใจกันไปด้วยนะครับบอกเลยนะครับว่าอยู่กับผมเนี่ยโอ้โหมานานแสนนานแล้วนะฮะแล้วก็เป็นสิ่งที่ผมเนี่ยชอบจริงๆครับนี่เลยครับยาสีฟันสมุนไพรตราหมอจุฬานะครับช่วยดูแลเหงือกและฟันให้แข็งแรงลดการเสียฟันใช้เพียงแค่นิดเดียวนะครับฟันขาวสะอาดลมหายใจหอมหอมผมใช้ทุกวันเลยนะครับแล้วก็ใช้มานานแล้วด้วยนะครับของเขาดีจริงๆครับปลอดภัยผมมั่นใจครับและเขาเองก็มี2สูตรให้เลือกนะครับสูตรดั้งเดิมและก็สูตรเอ็กตร้าแล้วก็มีขนาดพกพาด้วยนะครับยาสีฟันสมุนไพรตราหมอจุฬาให้เหงือกกับฟันรักกันแน่นดีต้องใช้นะครับหาซื้อได้ตามด้านล่างนี้เลยนะครับ
ค่ะ
love มาก love มาก โอเค วันนี้ที่รอคอยครับ ได้ไปเจอพี่เหล็กละเรื่องราวในวันนี้ ประทับใจแน่นอนครับ สวัสดีครับผมพี่เหล็กจ๋า
ครับ
โอ้โห พี่นี่สุดยอดจริงๆเลยนะฮะ ผมเนี่ยตามตัวพี่เนี่ยน่าจะ3 เดือนได้นะฮะ ติดต่อโทรไปหาพี่เหล็กเนี่ย คาดเครื่องกันตลอดเลยเพราะว่า
แต่ว่า มันห่างโทรศัพท์มันไม่ค่อยดีมันเพ่นะมันเสีย
อ๋อ
มันติดติดดับดับบางอารมณ์ก็อยากติดก็ติดว่าบางวันบางทีโทรไปเองก็มี
อืม
โทรไปแบบเราไม่ได้รู้เรื่องไป
ใช่
ทางนู้นรับแต่ทางนี้ไม่รู้เรื่อง
โอเคงั้นก็เอาเป็นว่า3 เดือนแล้วกันนะฮะ
ครับผมครับ
โอเคฮะย้อนความกลับไปก่อนนะครับผมได้ไปดูคลิปของพี่แบงค์วงแคลสมานะฮะก็คือพี่แบงค์เนี่ยเขาได้ถ่ายคลิปของพี่แล้วเขาก็บอกว่าพี่เหล็กเนี่ย เป็นคนที่สู้ชีวิตมากๆถึงแม้ว่าขาจะเป็นแบบนี้ แต่ก็ยังลุกขึ้นมาสู้ ขายผลไม้ขายผัก เข็นรถขายกันไปผมก็เลยเกิด แรงบันดาลใจ ที่ผมจะมาหาพี่ในวันนี้ จนมาเจอกันในวันนี้ ขอบคุณจริงๆครับ สุดยอดเลยเดี๋ยวตั๊กต้องขอถามชื่อของพี่หน่อยครับผมคุณพี่ชื่อ
ชื่อ นายชาตรีบุญงามครับ
คุณพี่ชาตรีนะฮะ
ครับแต่
อะไรชื่อเล่นนะครับผมชื่อ
ชื่อเล่นก็ตอนแรกเขาเรียกไอ้ตีมั่งไอ้อ้วนมั่งสองอย่างนี่นะครับ
อือฮึ
ก็ตีหรืออ้วนอะไรประมาณนี้ครับ
อือฮึ
ทีนี้ก็มาเป็นอย่างนี้เขาก็เรียกไอ้เป๋ไอ้ด้วนแต่ไม่แคร์หรอกครับ เพราะว่าหนึ่งความจริงก็มันเป็นความจริง มัน ผมรับได้อยู่แล้ว
อะไรพี่เจ็บไหมที่เขามาเรียกพี่ไอ้เป๋อย่างนี้ไอ้ด้วนอย่างนี้
ตอนแรกก็สะเทือนนะ บางทีเขาเป็นแบบพูดเล่นอาจจะซีกันเพื่อนกันแบบนั้นเราไม่ได้โกรธ เอ้ยด้วนอย่างเงี้ยนิ่มหน่อย
อืม
ไอ้ด้วนเนี่ยไปไหนมาเนี่ยมันเป็นคนละเรื่องกันหนังคนละฟิล์ม
อืม อือฮึ
ถ้าแบบว่าคนคิดละเอียดละอ่อนอาจจะเป็นโรคประสาทไปได้เลย เพราะว่าหนึ่งถ้าเราพูดเขาบ้างเขาจะโกรธไหม <laughs> ผมไม่โกรธหรอกครับแต่ว่าเพราะว่าหนึ่งผมปลงครับ เพราะว่าหนึ่งคิดไปไม่แน่เลย
คำพูดนี้ดีนะ ฮะแล้วพี่เกิดที่ไหนครับผม
อยู่จอมพระครับ
จอมพระที่ไหนฮะ
จอมพระจังหวัดสุรินทร์ครับ
จังหวัดไหนครับผม อ๋อจังหวัดสุรินทร์นะฮะ
บ้านเป็นชื่อหมู่บ้านม่วง
ครับผมครับ
ตำบลบ้านผือ ก็เกิดตรงนั้นก็อยู่กับพ่อ แล้วก็ พ่อไม่ได้แฟนอยู่ ลำดวนก็เลยย้ายไปอยู่ลำดวน ทีนี้ก็พ่อเสียก็เลยอยู่กับแม่กับอะไรก็ทีนี้ก็เหลืออยู่แม่แล้วก็พี่สาววนๆกันอยู่เหลือซ้ำนี่แหละ
โอเคก็คือ พี่เองก็จะเกิดที่สุรินทร์นะฮะ
ครับ
แล้วตอนนี้ก็เหลือแค่2คนก็คือแม่ของพี่กับพี่สาว
ก็ เป็นแบบพี่สาวสาม พี่สาวสองคนผมคนหนึ่งแล้วก็ แม่
อ๋อโอเคครับได้ อ่ะพี่เหล็กจ๋าเดี๋ยวตั๊กต้องขอถามเลยแล้วกันนะฮะสาเหตุที่ขาของพี่เนี่ยมันเป็นแบบนี้พี่ จากอะไรครับผม
มันไวมากเลยครับแต่แบบผมไปซื้อไข่30 บาทครับ จำได้ซื้อไข่30
อะไรนะฮะ
บาทกับปลากระป๋องหนึ่งกระป๋องครับพอแบงค์50เขาให้50
ซื้อไข่
บาทแต่ว่าเขาทอนให้ผมบาทหนึ่งอยู่ ผมก็เดินลำฟุตบาทนี่ ไปซื้อไข่
อะไรนะฮะ เดิน
กับฟุตบาทแต่มันเป็นทางโค้งพอดีมันเป็นทางโค้งหัวหักศอกแต่ว่าผมเดินบนฟุตบาทพอเลยไปประมาณสัก2 วาก็ไปร้านก๋วยเตี๋ยวจำได้แค่นั้นครับ
ตรงไหนครับพี่
เป็น
ตรง
อยู่เป็น
จุดที่เกิดเหตุ
ไอเขาเรียกสมุทรปราการครับ
สมุทรปราการ
ซอย29
ซอย29
ใช่ครับจำได้ซอย29เพราะว่าหนึ่งไปเทพื้นปูนอย่างเงี้ยครับเพราะว่าหนึ่งเราเป็นสเปรย์เขาเราไม่ใช่ว่าเป็น หน้าที่ทำประจำอะไรเงี้ยครับมีตรงนี้หย่อมหนึ่งตรงนั้นสองหย่อมไปเรื่อย
อ๋อทำงานก่อสร้างใช่ป่ะฮะ
เพราะว่าหนึ่งมัน เป็นงานเทพื้นปูนถนนไปแบบเป็นหลุมตรงนี้ตรงนั้นตรงนั้นไปเรื่อยครับบางทีเขาพาไปเลยก็ไปเพราะมันก็4
อ๋อโอเค
ทุ่มมันไม่มีกับข้าวขายแล้วครับเลยก็ซื้อไข่มาเจียวเอาเพราะว่าเขา ลูกพี่เฒ่าแก่แบบเขารับเหมาเขาก็ให้50
อืม
บาทเขาบอกว่า กับข้าวไม่มีแล้วหาซื้ออะไรทอดกินเอาเองเอาง่ายๆเพราะผมมีหม้อข้าวผมหุงเองอยู่แล้ว
อือฮึ
ผมก็ไปซื้อผมก็ถือมาดีๆผมก็ไม่ได้มีอะไรผมก็เดินเพลินๆมาเลย
อือฮึ
หันมาอีกทีหนึ่งเท่ากับมือฝ่าหนึ่งหน้ากระจกรถ10 ล้อเหมือนกันเราแปะได้ ผมก็โดดไปอยู่ข้างรั้วเลย ตามมันก็ไปชนในรั้ว ดีที่ผมกระโดดครับเกือบขาดสองข้างขอโทษนะ เกือบขาดสองข้าง
อือฮึ
แต่ว่าไอ้นี่มันยังคาไอ้เสามันสามารถเบรก10 ล้อได้ครับมันหยุดได้ไม่งั้นก็ขาดไปทั้งสอง
แสดงว่าพี่เหล็กเองก็คือจะเดินอยู่ดีๆ
ใช่ ผมเดินอยู่เฉยๆนี่เดินเป็นหัวโค้ง
แล้วก็10 ล้อก็ฝ่ามา
มาเลยไม่มีลมไม่มีอะไรไม่มีแต่ไม่กดไม่มีเสียงอะไรแล้ว
อ่าฮะ
เงียบๆครับเหยียบไปเลย
10ล้อก็เลยมาชนกับพี่ อือฮึ โอเค
แล้วก็
อ่ะแล้วไปฟื้นตัวที่ไหนเนี่ยพี่จ๋า
อยู่ที่โรงพยาบาลจุฬาครับสวนลุม4
ครับ
วันจุฬา4 วัน
เดี๋ยวนะฮะ4 วันเต็มๆที่พี่
ไม่รู้เรื่อง
หลับไป
ไม่รู้เรื่อง คนอื่นเขาว่าผมไปแล้ว ผมไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ไปหรือกลับก็ยังไม่รู้บางทีก็ตอนที่ฟื้นขึ้นมาผมเห็นแต่ เป็นแสงไฟ4 ดวงอยู่ข้างบนหัวแต่ไม่รู้เป็นไฟของหมอหรืออะไรก็ไม่รู้
อือฮึอือฮึอือฮึ
เห็นแค่นั้นแหละแล้วทีนี้ก็หลับไปอีกไม่รู้ว่าหลับครึ่งหลับครึ่งตื่นมันเหมือนกับลางๆเห็นมั่งไม่เห็นมั่งได้ยินแต่หมอเขาบอกว่ากินข้าวได้แล้ว เขาก็พูดแต่คำนี้แหละ แต่มันก็เหมือนเราลุกมากินแต่เราไม่ได้กิน แต่ไม่รู้มันอิ่มยังไงผมก็ไม่รู้ผมไม่เข้าใจผมก็ไม่กล้าถามหมอนะเพราะว่าเขาก็ดูแลดีแต่ที่เราก็เกรงใจไม่กล้าถาม
แล้วพอเราฟื้นมาแล้วอ่ะพี่แล้วพอเรามาทราบว่าเฮ้ยขามันหายไปข้างหนึ่งอะฮะ
ครั้งแรกเลยก็คิดอย่างเดียวเพราะว่าอยู่ในโรงพยาบาลจุฬาเนี่ยจะมี คนที่ใจบุญนะครับ
ครับครับ
เขาจะเอาเงินไปแจกทุกโต๊ะทุกเตียงทุกคน ได้เท่ากันหมด
อ่าฮะ
ได้500ทุกคนครับ
อือฮึ
ไม่ว่าจะแก่จะเด็กจะชราจะเตียงไหนมีคนนอน ถึงเลยครับเหมือนกันหมดแล้วมีกล้วยก็คือกล้วยมีส้มก็มีส้มครับจะเหมือนกันหมดเป๊ะเลย
ครับผมครับ
ผมได้แบงค์500นั่นแหละผมคิดไว้ในใจออกโรงพยาบาลเมื่อไหร่ซื้อยากินตายแน่นอนไม่อยากเป็นภาระของพี่และน้อง
เดี๋ยวนะ
หัวใจของผม
ซื้
ขาดกันไปเลย
อยาคือ
เพื่อไปกินยาฆ่าตัวตายไปเลยคิดอย่างเดียว
เอ้า
จะไม่อยากแบบว่า ไม่อยากอยู่เลยว่าคือโอ้นี่เขาเรียกว่าตายทั้งเป็น
อือฮึ
จริงไงเป็นไหมตายทั้งเป็นเลย ถูกไหมไอ้โดยที่ว่าเราไม่ได้ตั้งใจเป็น
โอ
จากเมื่อวานเนี่ยมีขายไหม ใหม่วันหนึ่งไม่มีขาเอาในครอบครัวก็หายแรงขาดไป มันอธิบายยาก แล้วก็ใครจะ รู้ความรู้สึกนั้นไหม แล้ว บางทีก็โดนคำกระแทกแบบ สะใจดีเพื่อนเนี่ยสุดยอดกว่าเพื่อนเลยคบกันตั้งแต่นักเรียนอนุบาล ยันม.2 ม.3 สัญญาว่าจะไม่ทิ้งกันนมขวดหนึ่งน้ำแก้วหนึ่งยังไม่มีกล้าไปเยี่ยมผม แล้วผมออกจากโรงพยาบาลละ ไปหาเพื่อนเอ้ยไปหาเสี่ยวดีกว่า คำเดียวเลยที่ได้ยินว่าปล่อยมันตายตายไปเถอะคำนี้แหละที่ผมสู้ขึ้นมา กูจะให้มึงเหยียบเลยขาดสักนิดเดียวเลย
เค ได้
แล้วผมมาคิดอยู่ในใจผมจะไม่เสียค่าน้ำนมแม่ผมไม่แต่ครั้งเดียว
ลุงเน่ง
หยดเดียวผมไม่เสีย
ทิชชู่มา เดี๋ยวนะ
มันเป็นแรงบันดาลใจผมก็ดีใจผมขอบคุณเขาด้วยผมก็ไม่อยากจะเล่านะ แต่บางครั้งหนึ่งก็
ขอบคุณมากพี่
ถึงในน้ำใจของเพื่อน
ที่เล่า
เพื่อนแท้กินได้แต่สู้เพื่อนแม่ไม่ได้ แม่เป็นเพื่อนที่ดีกว่า น้ำอะไรจะสู้น้ำนมแม่ได้ พระไหนว่าขังขังสู้พระแม่ไม่ได้ เชื่อผมจริงเป็นจริงๆจะเลวจะชั่วแม่บอกว่าลูกกูคำเดียวๆจะพูดคำน้ำยาของนะส่วน เป็นเรื่อง จะดีจะชั่วอยู่ที่ตัวทำการกระทำอยู่ที่ใจส่วนใช่ผมรู้ แต่ถามว่าเราชั่วไปแม่ไม่เคยด่าเราเลยสักคำเลยจะพูดแค่คำเดียวกินข้าวหรือยัง โอ้ แม่ผมจะพูดแค่คำเดียวแค่นี้ อย่างมากก็ด่าแค่นั้น มันไม่ดีทำให้มันดีขึ้นมาก็แค่นั้นรู้ ไม่ดีแม่บอกว่าไม่ต้องไปขอไปรักใครหรอกถ้าไม่มีเดินเข้าไปหาที่วัด แม่บอกแค่คำนี้
โอเคได้ฮะ
คนเรา ชีวิตเนาะเหมือนกัน มันแข็งใจ
ผมขอกราบใจพี่โอเคได้ฮะ
มันแข็งใจแบบ
โอเคพี่
ไม่รู้ผม
ตักทราบทั้งหมดแล้วนะฮะในเรื่องราวของพี่ โอเคผมยังรู้แล้วก็คือ สาเหตุ ที่พี่เหล็กเนี่ย ลุกขึ้นมาสู้ ก็เพราะว่าแม่ของพี่ ใช่ไหมครับ
ที่แล้วคุณหมอครับคุณหมอก็พาไปตัดขา ตัดปอกขาแล้วที่นี่นี่ผมเขาเข็นผมไปใช่ไหมครับใส่ไอ้รถวีลแชร์ไป แล้วพาไปวัด ระดับแล้วว่ามันจะใส่ได้ไหมแผลหายยังเขาจะตรวจอีกรอบหนึ่งแต่ผมเข้าไปในห้องปุ๊บเขาขาดสองข้างครับหัวเราะย่อใส่ผมเลยมึงอย่าคิดฆ่าตัวตายรู้ทันด้วยอ่ะคนนั้นนะโอ้โหผมเห็นแล้วสะเทือนใจอ่ะ โอ้โหแล้วเขาเจ๋งกว่าผมแล้วเอาขาดสองข้างยังหัวเราะเฉยมึงไม่ต้องคิดฆ่าตัวตายแค่นั้นเด็กๆจิบจิบ ผมเลยยกมือไหว้คานไปเลยยกมือไหว้แล้วผมไม่ตายแล้ว ขนาดเขาขาดสองข้างเขายังไม่ตายแล้วผมจะตายทำไมผมอยู่ให้คุ้มค่าน้ำนมแม่ก่อน มาเขาบอกแค่นี้เลย
อืม
เออใช่ผมบอกใช่ครับมึงจะไปคิดอะไรมึงมีข้างหนึ่ง ดูลุงนี่ เด็กๆโอ้โหขาดสองข้างเลยครับ
อือฮึ
แล้วใส่ปุ๊บเดินป๋อเลย นั่งหัวเราะเฉยอะ นั่งหัวเราะผมงงเลยผมนั่งเออเลย ผมบอกเลยกัดฟันด้วย
อืม
กลืนน้ำตาลงไปเลย จะไม่ให้เสียค่านมแม่แม้แต่หยดเดียวเลย
แล้วพี่เริ่มมาขายของกันได้ยังไงอะพี่
มีแรงบันดาลใจอยู่หนึ่งคนครับยกมือไหว้แต่วันนี้ผมหาไม่ทุกวันนี้ผมยังหาไม่แกไม่เจอเลย
ยังไงฮะ อือฮึ
มีคุณยายคนแก่ๆคนหนึ่งอ่ะ
ยังไง
เขาขายกำละ10 บาทเป็นรถเข็นแต่เขาจะขั้นสูงกว่าผมร้อยใหญ่ๆผมงงยายคนนี้แก่ก็แก่แล้วทำไมแกเข็น ผมก็สังเกตแล้วผมมีเงิน50 บาทผมเลยเดินไปซื้อเซเว่นซื้อน้ำ2 ขวดแบ่งกันคนละขวดยายน้ำเย็นๆครับ
อ่า
โอ้ยต้องลำบากเลยหามเอากินก่อนเถอะค่อยว่ากันจะด่าก็ด่าเถอะกินก่อน
อืม อืม
แกก็เปิดกิน ยายไม่เหนื่อยเหรอ ไอ้เหนื่อยอ่ะมันเหนื่อยอยู่ พักไปเดี๋ยวมันก็หายโอ้
อืม
ไอ้เรางง ยายผมอยากขายบ้างมันจะยากอะไรเดี๋ยว แล้วมึงพักไหนๆเขาพูดกูมึงเลยนะเขาบอกไม่ได้ว่าหรอกครับวันนี้ยาย
อืม
เดี๋ยวก็เนี่ยไผ่อยู่ไผ่สิงโตเนี่ยเขาว่าเงี้ย
อือฮึ
เดี๋ยวประมาณ5 โมง 6 โมงไปอยู่ตรงปากซอยไผ่สิงโตเดี๋ยวยายเข้าไปเดี๋ยวจะเอาล้อรถให้
อ่า อะไรนะฮะให้
ล้อเฉยๆนะ ให้แต่ล้อ
ฮะ ให้แต่ล้อมา
เนี่ย ยังอยู่ตัวมาเลยผมซื้อเศษเหล็กนะครับเนี่ยเศษเหล็กที่เขาขายในร้านของเก่าเราก็เลือกแล้วเราก็ช่างเขาก็ขายเป็นกิโลให้เรา
อ๋อ ครับครับครับ อือฮึอือฮึ
แล้วก็ไปให้ช่างประดิษฐ์ต่อ ประดิษฐ์ประดอยมันไม่ใช่เหล็กเป็นท่อนหนึ่ง ต่อหน้าต่อหลังอันนั้นกลมมั่งอันนี้ฉากว่าอันนี้ซื้อจากเหล็กเก่าครับ
อ๋อ โอเคได้ให้ล้อพี่มา
ใช่ครับ
2 ล้อ
ใช่ครับ
แล้วพี่ก็คืออาจจะไปต่อเป็นรถแบบนี้
ตอนแรกมันสั้นๆเล็ก
นะครับโอเคได้อ่ะแล้วผักไปรับจากที่ไหนครับพี่ผักพวกนี้
ๆคลองเตยครับเริ่มต้นจากคลองเตยยายเขาก็รับจากคลองเตยครับเขาบอกว่าให้ไปตรงต้นโพผมก็ไม่รู้ว่าต้นโพอยู่ตรงไหนผมก็ไม่รู้ว่าตลาดมันใหญ่ขนาดไหนผมก็ไม่เคยเข้าไป
จะเป็นคนบอกกับพี่แล้ว อืม อือฮึ ครับโอเค
ผมก็สุ่มได้สุ่มเสียก็ลองเดินเข้าไปแต่ไม่ได้เอารถไปแล้วก็เดินไปแล้วก็ฟอร์มว่าต้นโพอยู่ตรงไหนประมาณนั้น
อือฮึ อือฮึอือฮึ
ก็คือแล้วพอเขาจะนู่นทั้งชี้ไป
ครับผมครับ
แต่ที่อยากรู้จริงๆอะถามไอ้คนรถเข็น ถามว่าพี่ถ้าเกิดว่าผักอะไรพวกนี้ถูกๆว่าพอที่ว่าเขาเอาไปเฮ้ย7 โมง ตลาดเพชรเขาเรียกตลาดเพชร
ฮะตลาดเพชร
เขาเรียกตลาดเพชรมันเป็นคนเพชรบุรีครับ
มันคืออะไรฮะ
คนเพชรบุรีเขามาขายแต่ทีนี้แถวนั้นก็จะเรียกไอ้ตลาดของเตยเขาจะเรียกคนตลาดเขาเรียกตลาดเพชรไปเลยมันจะเป็นจังหวัดเพชรบุรีเขามาขาย
อืม
แล้วทีนี้ มันจะเป็นกะ ของเขาก็หมดคือว่า ผักเหลือเขาจะไม่เอากลับแต่บาง
อ๋อผักเหลือ
ผักเหลือเขาจะเอาแต่ตะกร้าครับผักเหลือเขาทิ้งเลย
อ่าอ่า
แต่สวยๆนี่แหละครับ
ครับผมครับ
หมดเวลาครับเพราะว่ารถหกล้อเขาต้องไปแล้ว
อ๋อ
ไอ้คนก็ต้องขึ้นรถไป
เข้าใจแล้ว
ตะกร้าก็ต้องขึ้นรถ แต่ผักไม่เอาขึ้นรถกลับนะครับ
อืม 7 โมงเช้า
7 โมงถึงประมาณ7 โมงครึ่ง
อ่าโอเค
ก่อนที่รถขยะจะเข้าไป
ได้ฮะ
ก็คือเขาจะ
ครับ
ทิ้งแบบสวยนะมันไม่ใช่ขักขี้เหร่เลยแหละก็ที่เขาวางขาย
อือฮึ ผักดีๆนั่นแหละ
เอาแบบสวยๆนี่แหละแต่เพียงแต่เขาหมดเวลาถ้าไปทันเขาก็จะบอก50 บาทเอาไปเราก็ไปเลือกนิดนึง
อ๋อซื้อถูก
ซื้อถูกเราก็ไปเอาไป
แต่ว่าได้ของกลับมาเยอะหน่อย
ใช่ของดีแหละ
ของดี
ใช่แต่เราก็
เยอะหน่อย
ใช่เยอะหน่อยแล้วก็มาเลือกเอาว่ามันจะได้กำไรทุกส่วนจุดนี้
อ๋อครับครับครับ อือฮึ
แล้วก็อาศัยว่าแม่ค้าแถวนั้นก็เห็นบ่อยๆหน่อย
ได้เงินอยู่นะ
ตอนแรกผมอายนะครับไม่ใช่อายอะไรครับอายที่ว่าผมทอนเงินไม่เป็น
อืม อืม
อายครับบางทีเขาเรียกด้วยเขาวิ่งตามด้วยไอเราอ่ะ ไม่เข้าใจเอาจริงๆนะครับแต่ไปมาแล้วหนึ่ง ค้าขายไม่เป็นไม่ใช่สิ่งน่าอายครับ
อืม
ไอ้สิ่งน่าอายจริงๆคือเราไม่สู้มากกว่า
อ่ะแล้วเข็นขายกันอยู่ไกลมากไหมพี่ อ่ะแล้วเส้นประจำของพี่เนี่ยที่พี่ต้องมาเข็นขายผักนะฮะ
ก็ คือต้องวนนะครับ
เส้นไหนบ้างครับผม
ถ้าออกจากนี่ถ้าเกิดว่าหันออกไปทางนี้ก็ จะเข้าสะพานพุทธแล้วก็เข้าบ้านหม้อทะลุไอ
อ่า
สนามหลวงเข้าศาลแล้วก็ไปทะลุสี่ย่าน
ครับ
แล้วกลับวกกลับมาไอ เนี่ยลาดดำเนิน
อือฮึ
แล้วก็มาเลียบสนามม้านางเลิงครับถ้าเกิดว่าเหลือ
เดี๋ยวนะพี่ โอ้โห
ก็ก่อนถึงยมราชก็แวะเข้ามาหานาคถ้าเกิดยังมีเวลา ก็มาเอาผักนิดๆหน่อย
ประมาณกี่กิโลอะฮะ
ๆชอบว่าเดินมันจะเป็นวนมากกว่าระยะผม
ประมาณกี่กิโลเนี่ยเนียบเนียบ
มันวนอ่ะมันเป็นวงกลมไปเลยอ่ะ
เนียบไป
นับเป็นระยะทางก็คงจะยาก
แป๊บนึงนะพี่ ฮะ 7 ถึง 8 กิโลที่พี่ต้องเข็นรถผัก
ใช่
เข็นขายกันไปเรื่อยๆตั้งแต่กี่โมงครับถึงกี่โมงครับ
เพราะว่าผมหยุดไม่ได้ ก็พูดแล้วสตาร์ทก็คือตั้งแต่ตี 4เพราะว่า
ตี 4
แต่ว่าตี 4ตี 5ยังไงต้องชิ่งออกจากตลาดให้ได้
เสร็จประมาณกี่ทุ่ม ประมาณกี่โมงจ๊ะ
ถ้าว่านั่นก็2 ทุ่มก็ต้องหันแล้ว คือกำหนดคือว่า2 ทุ่ม คือว่าเราจะต้องยึดว่าตลาดในใกล้ที่สุดจะหันไปทางไหนสมมติว่าอยู่ดินแดงผมก็จะหันเข้าห้วยขวางจะไม่ไปคลองเตยเพราะว่าหนึ่งไอ้ถนนอโศกรถมันวิ่งยังกับจรวดมันไม่ฟังพาฟังผลนะยิ่งวันเสาร์ด้วยแม่งไม่รู้เมาไม่เมากูเหยียบระเบิด
โอเค
เอ้าทำไมไม่ฟังเลย
โอเค
มันไม่รู้ว่า
รู้
พิการไม่พิการแล้วเดี๋ยวมันเหยียบซ้ำเองแล้วฟุตบาทก็โอ้โหเจริญพรเลยครับ
โอเค โอเค รู้แล้ว
ขนาดพระยังสะดุดอ้าวโอ้โหจะเป็นพระเจ้าเขา ผมอยากจะไปถามเทศกิจหน่อยเนี่ยโอ้โหพัฒนายังไงครับ เอาเรื่องจริงเลยครับฟุตบาทจะเดินได้หรือเปล่าแม่ชนโต๊ะก๋วยเตี๋ยวหมด ไอ้เดินเดินไปอย่างดีไอ้แม่งเราเข็นมันทำไมไม่ลงฟุตบาทมันวะสุขุมวิทซอย23แต่ว่าไม่ให้ชนโต๊ะก๋วยเตี๋ยวนะเราเหยียบปากผมเลยเอารถแท็กซี่มันก็จอดเลนซ้ายไปบางทีจอดซ้อนกันเลยเอา จอดคุยกันเจริญเลยทีนี้หนักเลยครับบางทีเราเปิดเพลงสนุกสนุกด้วยวันเสาร์ได้นะแจ๋วเลยครับ
แล้วขายแบบนี้พี่แล้วได้เงินดีไหมฮะ วันหนึ่งตก
มันจะว่าดีมันเป็นเบี้ยวหัวแตกครับ
ประมาณกี่บาท
วันได้เราก็ไปโปะวันไม่ได้บางทีเราได้วันนี้เราต้องไปเสียค่าผักเน่าที่เราขายไม่ได้มันย้อนสอนกัน แต่ว่าถามว่ามันกำไรไหมเราก็ต้องหักจากค่าถุงด้วย ถุงแบบใสๆอย่างนี้ก็มันก็จะเป็น50 บาทใช่ไหมครับ
ครับครับ
ถ้าว่าซื้อ2 ถุงมันก็จะ100เราต้องตามทุนก่อนนะสมมติเอามะม่วง500ค่าถุงก็100ค่าข้าว100เป็น600 เราต้องหาถึง800แล้วเข็นไปถึงตรงไหนไม่รู้800ยังงงอยู่บางทีเบอร์นะ
ได้
คิดยังไม่ตกว่าเราจะได้ทุนตรงไหน
พี่เหล็กจ๋าสุดท้ายนี้พี่ ช่วยบอกกับคนที่เขาแบบ หมดหวังหน่อยดิพี่
ก็คือผมก็ อยากจะแนะนำนะครับถือว่าไม่ได้สอนคนเราไม่ถือว่าการสอน
ฝากบอกเลยพี่
นะครับผมคนที่ว่าเป็นเหมือนผมหรืออาจจะใกล้เคียงถามว่าน้อยใจเรื่องอะไรไปถามแม่ก่อนก่อนจะมาถามผมพอผมตอบผมได้แต่คำแนะนำไปถามแม่แล้วแม่จะบอกว่ามึงเกิดมาเพื่ออะไร ถามแม่ดีๆครับนั่นคือคำตอบที่แท้จริง แม่จะบอกเลยคำเดียว อยู่ให้มันถึงวันพรุ่งนี้ก่อนแล้วค่อยว่ากันนี่เลยครับแม่ผมนะยกโป้เลย วันลืนนี้ช่างแม่งเลยเอาวันพรุ่งนี้ก่อน ถูกไหมครับ ทำดีอะทำวันนี้กับวันพรุ่งนี้ก่อนเอาวันนี้ก่อนดีกว่าวันพรุ่งนี้มันจะเพิ่งพูดมัน เพื่อเราไม่ถึงวันพรุ่งนี้เราทำไง
ได้ครับพี่เหล็กจ๋า
แต่ว่าหนึ่งกำลังใจของผมก็คือผมอยากให้คนที่ เป็นแบบนี้และขายแบบนี้ หายใจเข้าลึกๆแล้วกั้นใจทำไมสักอึกใจหนึ่ง ไม่ต้องเพื่ออะไรหรอกเพื่อตัวเองนั่นแหละ เพื่อจะไม่เป็นภาระญาติและพี่น้อง อย่างต่ำๆไม่ต้องไปโดนของใครเขา คิดซะว่าไปตัดใบไผ่มาใส่หัวหรือใส่ขาตัวเองก่อน ไม่ใส่ห้อยคอเคยเห็นใบตะไคร้ไหมครับ
เคยเห็นครับ
ถ้าผมคานไปเอาใบตะไคร้ ทำยังไงจะถักมาใส่คอได้ ถ้าเกิดว่านิ่งพอถักใส่คอได้เดี๋ยวก็เดินได้ มันต้องนิ่งจริงๆใบตะไคร้ เป็นของแรงนะครับใบตะไคร้เนี่ยของแรง
คม กริบ คมกริบเลย
ปลายทางของผมนะผมอยากได้ถังลม แล้วก็เหล็กงัดยางสักชุดหนึ่ง แล้วกุญแจสักชุดหนึ่งปลายทางผมคงจะเดินแบบนี้คงจะไม่ได้หรอกก็คงจะอยู่กับที่อาจจะเคลื่อนย้ายก็คงจะแบบ
ครับ
ล็อกกระแตกวนได้ผมอยากจะแบบเปิด ไอ้ปะยางเปลี่ยนยางมอเตอร์ไซค์ธรรมดาธรรมดา เพราะว่าหนึ่งอนาคตมันคงจะหนึ่งก็ลงทุนก็คงจะพอไหวอยู่ แต่ก็จะหนักตรงที่ไอ้ร้านที่ว่าเราจะเช่าอยู่นี่เนาะหน้าบ้านเขาประมาณนี้ คนยากยากว่าหนึ่ง แต่ก็คงจะค่อยๆคิดไป เพราะว่าหนึ่ง ถ้าว่าเราลองเปลี่ยนดูหรือว่าเห็น เขาเปลี่ยนผมว่ามันก็จะไม่เหนือบากกว่าแรง
โอเค
อย่างนั้นผมก็คงจะผมยังมีแขนกันน่าจะทำได้
โอเคได้พี่ ตรงนี้จ้ะ จัดตังมา 3,000 3,000
เดี๋ยว
มาสดๆเลย ไปไม่เป็นไร นี่จ้ะพี่เหล็กจ้ะ 3,000 บาท ได้
โอ้โห น้อย
เอาไปต่อยอดพี่
ครับ
สู้ๆ โอ้โห พี่เหล็กจ๋า
มันถอยไม่ได้
ตั๊กต้องขอบอกเลยนะพี่ ก่อนที่ผมจะมาหาพี่เนี่ยผมเองก็พอจะทราบข้อมูลของพี่เนี่ยเป็นแค่บางส่วนแต่พอได้มานั่งพูดคุยกับพี่ได้มาเจาะลึกกับพี่ มันทำให้ผมเนี่ยมีแรง มันมีแรงบวกมากขึ้นเยอะมากๆเลยนะพี่ผม ไม่รู้จะพูดยังไงดีแล้วผมเองก็มั่นใจว่าเนี่ย หลายๆคนดูอะพี่ ที่เขาได้มาดูเนี่ยในเทปเนี่ยผม เชื่อเลยพี่ มั่นใจแล้วว่าเขาต้องลุกขึ้นสู้ แบบพี่ โห
ต้องไปข้างหน้าให้ได้
พี่คือแรงบันดาลใจ ที่ดีจริงๆพี่
ถอยไม่ได้ถ้าถอยไม่ได้ก็บุกเข้าไปข้างในไปเลย
ขอบคุณจริงๆขอบคุณจริงๆพี่
เอาให้มันถึงแก่ถึงแก่นมัน
ขอบคุณมากๆขอบคุณจากใจ ของผมขอบคุณจริงครับ ไป
เหมือนเขาว่า ทำยังไงจะเห็นแก่นขามได้ ถ้าคนไม่มีวาสนาหาแก่นขามไม่เจอ คนเข้าคนแก่อึด ต้นทั้งต้นมีแก่นขามแค่ไม่ถึงโป้เลย ทำไมเขาหาเจอได้นั่งผานะครับไม่มีเลื่อยบันบุญบาน ทำไมเขาหาได้มันจะเป็นก้อนเหมือนหยกเลย นั่นแหละก็เรียกหัวใจแก่นขาม มันศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่หัวใจคน หินยังก่อนเลยเจอน้ำ แต่หัวใจนี่ใหญ่กว่า ทำอะไรใจน้อยนี่ไม่ต้องคิดเลยทำอะไรไม่ได้หรอกครับ เหยียบกะลาไม่แตกครับ
โอเคได้
<laughs> จริงๆครับ
ขอบคุณครับ